สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในรายการบอลเล่นเกมกับพี่นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเออไอ ไอ map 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 ชื่อว่าอะไรนะไอพอด ฮะ map
เอ่อ filming
Filming เออก็เป็น map ที่แบบมันเป็น
แปลว่าถ่าย
ใช่ มันเป็นเกมที่มัน
เดี๋ยวกูมานะไอ้พวกแกสองตัว
เอาไอ้นี่ไอ้บิ๊กอันนี้คือเรามีแขกรับเชิญคือไอ้พอดนะครับผม แล้วก็น้องผมก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นเกมที่แบบว่ามาจากเกมดัง ๆ บนทวิตนะครับ เอ้ยไม่ใช่ทวิตดิ Discord นะผม
อย่าอย่าพูดเดี๋ยวลิขสิทธิ์อย่าอย่าอย่า
กูไม่พูดกูไม่พูด
อย่าอย่า
ไอ้เหี้ย กูไม่พูด กูไม่พูด ไอ้หนุ่ม โอเค เป้าหมายของเราก็คือการทำคลิปวิดีโอ เป้าหมายของเราคือหนึ่งล้าน subscribe นะครับผม โอเค พร้อมหรือยังยัง
ไปไปดู
โอเคไปไป
ไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
นี่ผมจะมี
ทำไปเลย
ไปเลนเจเดนเด
ไฟฉายนะครับผม
มึงไม่เอากล้องไปไว้ควาย
อ้าวไอ้
กูเอามาแล้วอยู่ในตัวกู
มึงไม่เอากล้องไปไว้ไอ้เหี้ย
อยู่ในตัวกูเฮ้ย
นี่ไงอยู่นี่
ไปปะ
เออว่ะจริงมันเป็นมันเอาไม่เสียโลบัก
กูอยู่นี่
มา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 
แล้วกูไป
โอ้ยช้าช้าว่ะ
ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอก่อน
กูกดแล้ว
เฮ้ย ไปเลย
Let's go
อูน
เวลาผู้ฮู
เชีย
โอเค
ดอท
ตอนนี้ความสยอง
กูขออยู่ตรงกลางเพราะกูมีกล้อง
ตอน
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ความสยองน่าจะเริ่มขึ้นแล้วอ่ะทุกคน สุบกว่าคลิปตั้งนานแล้วไอ้ควายเอ้ย
ดึงคันโยกกันนะ
อะไรพอดอัดคลิปเลยพอดอัดคลิปเลย
มาเปิดประตู
มาแล้ว
อ่าเล่นไปแล้วถึงไงก็แบบให้คนไปดิ
มาทุกคนมามามา
ไปทุกคน
เอาแหละเราจะมาไปโดน อะไรอะไรเรามาอะไรเราจะมาอัดคลิปกันนะคะเพราะเราต้องเดินลงไปในสุสาน
อ้าว
นี่
อ้าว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 
เป็นที่อะไรคะ
เอ
ใครเป็นไรวะ
อเจ็บจังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย ไปละไปละ
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
แล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เจ็บจังเลย ผมเจ็บมาก ทำยังไงดี
ขึ้นมาดิขึ้นมา
โอ้ชิบหาย
เฮีย บอลไปแล้วเฮียกูไปแล้วกูอยู่ในสุสานใต้ดินเหมือนเดิม
ชิบหายแล้วทุกคน
กูไปแล้ว
ไอ้บอสนั่นน่ะไอ้บอสนั่นน่ะ
ว่ามึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ยกูวิ่งเป็นป่า เห็นป่าราบแล้วค่ะไอ้บ้ามึงขึ้นมาดิวะแค่นี้ก็น่าจะได้คลิปเพียงพอแล้ว
บอสนั่นน่ะ เพียงพอแล้วอ่ะ
แมงมุม แมงมุมแอะ
ที่ผ่านแล้วมันกลายเป็นศพแล้วกูวิ่งไอ้สัส พอไอ้บอสมันกลายเป็นศพแล้วกูไปเลยไอ้บอสไอ้บอสมันกลายไอ้บอสมันกลายเป็นศพแล้วมาเลยมาไอ้บอสมึงมา
ไปไปไป ไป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 ลงบอล มากูก่อน
กดสวิตช์ดิวะกดสวิตช์ลงกดสวิตช์กดสวิตช์ข้าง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 
ไม่ไปละ
กดสวิตช์ข้างๆกดสวิตช์ข้างๆ
ไม่ต้องเอาศพไม่ไม่ไม่ต้องเอาศพแล้วไม่ต้องเอาศพแล้วไป
ห่วยควาย ไอ้เหี้ยคลิปแรกไม่ก็หาละคอนเทนต์โคตรคอนเทนต์
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
เออ
โอ้ยแหละ ไหนวะประตูเนี่ย อ๋อ
นี่
ไป
มาแล้ว
เดี๋ยวกูเป็นคนถ่ายเหมือนเดิม
วัด ล้าง
ขอ
ไอ้บอส
ฟิล์มล้างฟิล์มวัดล้างฟิล์มที่ไหนวะไอ้พัดล้างฟิล์มตรงนี้แหละ
ไฟฉาย รอกูด้วยรอกูก่อนรอกูก่อน
ล้างฟิล์มเลยล้างฟิล์ม โหยัดเคสกัดกั้นโบราณ
อะตบปาม
มึงเอา
ปาม
ไปใส่ในทีวีเดี๋ยวกูไปเอากล้องใหม่
อะไรพอดไอพอดไอพอดกูได้แผ่นดิสของโจทาโร่มาแล้วเว้ย
เยี่ยมเนี่ย
มาแล้วมาเปิดเลย ใช่โล เจไปนี่แล้วอือหือเฮียอะไรมึงเนี่ย
ว้าว
ก็กูถ่าย
โอ้
กำลังพยายามเหรอโปรดสังเกตฉัน แน่นอนว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ <laughs> สวัสดีโลกไอ้เหี้ยแม่งเบคอนกูเบคอนแล้ว มันกำลังโจมตี แต่กูไม่เห็นอะไรโจมตีเลยนะนอกจากไอ้ตัวด้านหลังที่แม่งขัดกระตะคุบกู
ก็ไอ้แมงมุมนั่นไงมันแอบมาฮะ
ไอ้เหี้ย โอ๊ย
กูถ่ายดีป่ะล่ะเป็นไง
บันเทิงอะ อะไรวะ
มัน
แมงมุมมันน่ากลัว
มันมาแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเป็นไงบิ๊กกูแบบลงไปก่อนเลยไอ้เหี้ย
กูถ่ายหน้ามันด้วย
มึงเป็นตากล้องมึงต้อง
กูเกือบตายแล้ว ดูดิดูดิเนี่ยกูวิ่งถอยหลังขึ้นมา
ไอ้เหี้ย โอ้ย
แล้วแบบ กูก็ถ่ายลงมาหน้า
แล้วจะนะ แมงมุมนั้นน่ากลัวมาก
แล้วกูก็เห็น
<laughs> แล้วกูก็แตก
แล้วกูก็แบบ แล้วพวกกูก็วิ่งหนีฝ่าลาดเลยอ่ะเนี่ยตามมาอีกทีก็ตามนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูแตกไอ้สัตว์กูแตกแล้วมึงแบบอะไรของมึงอะสติแตกหรือไงวะมันสติแตกแบบแบบกดปุ่มรัวๆแม่งโคตรสติแตกเลยอะ
เฮ้ยไม่ ติแตกเลย ยกแตกเนี่ย
ถ้าเกิดว่ากูไปอย่างนี้จริงๆอ่ะกูกูก็กูก็คงเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งสติแตกไอ้สัตว์
แล้วก็ ไอเนี่ย มันมีคนพิมพ์อังกฤษอะอ่านไม่ออกว่ะ
กูกูอ่านออกแต่กูไม่แปล
อ้าวไอ้เหี้ย
แปลดิเว้ยแปล
โอเคกลับมาแล้วไอ้เหี้ย
นอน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 
เดี๋ยวกูถือกล้อง
แม่งโคตรสติแตกเลยตะเกีย
เออนอนก่อน
เออนอนนอนนอน
มาขึ้นมานอน
โอเค
ไอ้มันเดินมาแบบอะไรเฮ้ยฉันง่วงนอนมากเลยเราอัดคลิปวิดีโอมันก็ง่วงนอนแล้ว
ขึ้นมาห้องนอน
โอเคทุกคนมาหลังจากที่เราทำอะไรมาเหนื่อยๆแล้วต้องนอนแล้วนะผม
เหี้ย พวกกูคือแบบ
อ๋อ
กูตอนนั้นโคตรสติแตกอ่ะ
เออทุกคนแม่งโคตรสติแตกเลยอะ บิ๊กมึงเลิกทำอะไรเสียงค้อนดังๆเลยละ
คือแบบว่าทำอะไรดีวะทำไมประตูมันไม่ติดวะทำไมประตูมันไม่ติด
มา อ๋อเช้าวันใหม่กูขอถือกล้องกูขอถือกล้อง
เฮ้ยไม่ให้เพราะมันถือกล้องเพราะไอ้เพราะเป็นตากล้องที่ดี
วิ่งข้ามได้ก่อน
เออเออเออมามา โอเคเราจะมาเริ่มกันนะครับผม ไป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 
ไปไปต่อ
ไปซื้อของกันก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออซื้อของก่อนก็ได้
เอาอีกที่
อย่าอย่าอย่าเพิ่งซื้อมันเงินใช้ด้วยกันเดี๋ยวกูดูก่อน
เงินเหลือเท่าไหร่วะ ทำไมรู้สึกว่าไม่มีเงินเลยวะ
เงินเงินร้อยเงินร้อยหกสิบห้าบาท
ทำอะไรไม่ได้
แล้ว
ใช่ทำอะไรไม่ได้ไปเลยไปเลย
ดูเงินตรงไหนวะเฮีย โอ้ยกูโคตรหนาเอออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงช่องเก็บของอ่ะ
อะไรไอ้พอดอัดคลิปเลยเออ
ไปต่อต่อต่อ
อัดคลิปเลยอะไรต้องหาคลิปเด็ดๆไว้เพราะเราต้องหาคลิปเด็ดไปเลยปะ
มา
ไปเลย
ถ้ามันมืดจังวะเนี่ยเปิดเปิดไฟหน่อยดิเปิดไฟจากไฟฉาย
ไปดิ โอเคเปิดแล้วโอเค
ทำไมไฟฉายไม่
แม่งยังไงก็มืดอยู่ดีว่ะ มาแล้วมาแล้วจ๋าพี่มาแล้วจ้าเปิดไฟดิบอสเออเปิดประตูดิไอ้นี่กูไม่กล้าอ่ะไอ้พ่อมึงอัดยังเปิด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 
อ่ะแล้วแล้วอยู่
สวัสดีทุกคน
โอ้
อือหือ
ด้วยนะครับ
เย็ดแมม
แล้วเกิด
โอ้
โอ้โหเย็ด
ข้าง
ย
แมม
ใครปิด
โอเคอัดสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในรายการบอลลักกี้กับบิ๊กวันนี้เราจะมาเล่นไอ้แมปคาคารีทัคคอบดีออชั่นถ่ายคลิปนะครับผม
โอ้เย็ด
เออกูว่ากูไปตรงสะพานก่อนดีกว่าแม่งปลอดภัยสุดแม่งถ้าเกิดมีตัวอะไรมากูจะได้กระโดดลง
ไอ้พอสไปกันไหนกันแน่เนี่ยเอ้ยงั้นเอางี้แยกย้ายไอ้พอสไปทางซ้ายกูไปทางขวา
ไม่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 เพื่ออรรถรสเว้ย
กูไป ไปด้วยกันไปด้วยกันรอด
ไปด้วยกันแม่ง ไปด้วยกันเรารอด
เออไปด้วยกัน
ไปเดี่ยวไปเดี่ยวตายหมู่
โอเคตอนนี้นะครับเรากำลังเดินอยู่ในทางโถง
กูทนไม่ไหวแล้วมันต้องทำหน้าว่ะกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูเบื่อ
เออ ทุกคนเห็น
ตัวอะไรเนี่ย
ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ทำไมมันเออ กูไม่เห็นเอ้ยของ
ตบอย่าเอาหัวมาบัง เอออย่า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 เก็บอย่าเก็บอย่าเก็บ
ทำไมวะทำไมวะ
อย่าอย่ามันกับดักไอ้เหี้ย
อันนี้พี่
มันกับดักกล่องสีแดงอ่ะ
พี่ลองกับดักอะไรไอ้พอสไอ้พอสไอ้พอส
เพื่อคอนเทนต์
ไอ้พอสไอ้พอสมึงคือตัวอะไรพอสมึงเป็นที่มึงคนนั้นไอ้พอสเต็มหนีพอสเต็มหนีมึง เปิดปุ๊บเต็มหนี
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเก็บแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์กูไปหมดแล้ว
โอเคไปต่องั้นไปต่อ ต่อมานี่มานี่ มาดิ
ไฟฉายกูเปิดไม่ติด
ไฟฉายกูแม่งแบตหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แบตหมดเหรอ
ไฟฉายแบตกูหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้เหี้ย
งั้นเดี๋ยวกูทำหน้า
แบตใช่พอส ไอพอสมึงอ่ะต้องค่อยๆตัดไม่ใช่มึงอัดทีเดียวว่ามึงต้องค่อยๆตัดไปบ้างเพราะว่าไม่งั้นแม่งก็จะได้แต่คลิปน่าเบื่อแบบเนี้ย
ไอ้เหี้ย อ๋อแบตกล้องหมดแล้วเราอัดได้แล้วไปกลับ
ไปเลยไอ้เหี้ยลาก่อนนี่หนุ่มกูจะ ลาก่อนลาก่อนลาก่อน
ไปด้วยไอ้เหี้ย
ซูเปอร์นีโก
โอ้ยลูกโป่งแดง
แม่งเอ้ยกูเอเนจีหมด
กูก็ไม่สนน่ะ
ฟินเว้ยฟินน้ำแตก ปิดแม่ง
โอเคปิดประตูละ ไปบุย
ไอ้เหี้ยเพื่อคอนเทนต์เลยตะกี้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เกือบตายแล้วมึงอะ
เหี้ยมันโคตรคอนเทนต์เลยไอ้เหี้ยตะกี้ไอ้เหี้ยไปไปไปต่อต่อต่อ
ไอ้เบนไอ้แม่งทิ้งกูไอ้สัตว์กูจะทิ้งมึง
คอนเทนต์สัตว์อะ
กูจะกิน
ไอ้เหี้ย
อะไรเนกะเนกะ
อ๋อฟินว่ะไปล้างฟิล์มกันก่อนปะ
ไปยังฟิน
ตัวอย่างการล้างฟิล์มนะครับผม
เอาเบอร์
มึงโยนกล้องทิ้งอย่างนี้เลยเหรอวะ
เอ
ไอพอดหมายถึงเราจะตายกันหมดไหมถ้าเราไม่ทำครบหนึ่งโอ้โห
ไปไปดูคลิปกันเถอะ
บอสเหลืออีกหนึ่งวันถ้าเราทำเกินอ่ะไอ้ที่ไม่เหลือเจ็ดไม่เราเรามีตังค์หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท ยอดหนี้ที่ต้องชำระก็
เหลืออีกหนึ่งวัน เจ็ดร้อยหกสิบแปด
เอามาอัพโหลดคลิปเอามาอัพโหลดคลิปดิ
เออ
อ่าดูดิ
นี่จะเป็นการระเบิด
โอเคนี่
จึงเป็นพิเศษเสมอเออกำลังทำอะไรเออกำลังอะไรบางอย่างอยู่อะไรทำไม นี่มันไอดีกูดีกว่าไอ้เหี้ย
โอเคเออแล้วทำไมภาพมันไม่โหลดวะ
เชี่ยแม่งมืดมากเลยกล้องมึงอะ เป็นไงทุกคนการแบบอัดคลิปในอัดคลิป
อัดคลิปเลยอัดคลิปเลย
ใช่อัดคลิปในอัดคลิป
ดูก็มี
ทำไมวันแรกเราคนดูร้อยทำไมวันที่สองคนดูสี่สิบ แม่งโคตรกากเลย เฮ้ย
กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
แต่ยังไม่ถึงร้อยเลยอ่ะ มันในกล้องแม่งไม่เห็นเอ้ยนั่นไงตัวอะไรวะนั่นน่ะ
เก้าสิบแล้ว
surprise motherfucker อันนั้นก็คือตัวแรกและตัวเดียว
กูถึงบอกไงว่ามันเป็นกับดัก แล้วเหมือนจะเป็นผีที่โหดด้วย
ฉากนี้ก็เป็นเพื่อคอนเทนต์นะครับผม
ดูจากตรงที่แม่งลอยได้อะ
เชี่ย แล้วมึงหันหลังไปมึงทำสกูเหมือนหนังสยองขวัญเลยเฮีย แล้วทำไมในคลิปไม่เห็นมีกล่องของขวัญ
โดนกลัว
ในคลิปแม่งไม่มีกล่องของขวัญ อ้าวเฮีย ไปกลับไปนอนกันเถอะ
เฮ้ยกูติดบั๊กไอ้เหี้ยกูขึ้นหลังคาเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนวะ
กูติดหลังคาไอ้เหี้ย
ไอ้ <laughs> พัด no
เฮ้ยเฮ้ยเออลงมาได้แล้ว
นอนนอนนอน
เฮ้ย กูเห็นอย่างนี้ก็ต้อง
มา วันต่อไป หลับสิวะ
กูกำลังตอกกับบิ๊กอยู่
มึงหลับดิ
ไอ้เบนแหละ
นะ
อยู่ไหนวะมึงไอ้บิ๊กมึงหลับดิ
อะไรนะ
หลับดิหลับ
เออว่ะจริงจริงจริงนึกว่าวันต่อไปแล้ว ตอนแรกนึกว่าวันต่อไปแล้วนอนเลย
อ๋อฟิน ว่ะ
ดูวิธีแฟนนี่หน่อยนะคะเพราะว่าผมผมคือ
ไอ้บิ๊กกูกูเกลียดมึง อุ้ยกล้องหน้าค่ะหน้าอร่อยจังเลยค่ะหยิบกล้องเลยแล้วก็ ไอโอเคทุกคนปะ
ไปไปไป
เราไปต่อคลิปที่สามกันเถอะ ไอเชื่อวันสุดท้ายแล้วเราอาจจะตายก็ได้
ไอ้บ้องอยู่ไหน
เดี๋ยว มาซื้อของ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องซื้อของพอ
มาซื้อของสำคัญก่อนแป๊บ
เชื่อกูไม่ต้องซื้อของ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไอเราเรายังไม่ทำถึงยอดไอ้อันนี้วันสุดท้ายแล้วถ้าเราทำไม่ถึงยอดเราไปหวังตายค่ะที่ไอ้พอขอคลิปเด่นๆตัดนะเว้ยตัดขอคลิปเด่นๆเว้ยอันนี้มันวันสุดท้ายแล้วไม่งั้นเราตายแน่
ไม่มันไม่ลดจำนวนเงินที่เรามีอยู่
ใช่แต่กูลดจำนวนไง
ไหนของกูวะ
นี่ไงกูถืออยู่เนี่ย
มันบอกที่ที่เราอยู่ก็คือมันบอกว่ายานเราอยู่ไหนถ้าเกิดเราหลงอะ
ปะปะปะ
เฮ้ยไอ้นี่จะทิ้งกู
Let's go
ไปเลย
วัดปฏิ เอาไปได้กรรมไหม โอ
ตากล้อง้นำตากล้องนำเอ้ย
โอ้ย
เหมือนผมเออ
ใช่ตากล้อง เยี่ยมไหมไอ้พอสตัดด้วยนะตัดตัดมากเลยพอสเราต้องได้คลิปเด็ดๆตัดด้วยนะเว้ยพอส
ใช่ใช่
อย่าลืมตัดเลยนะพอสมึงต้องตัดด้วยไม่งั้นเราจะอด
ซูเปอร์นีกา
ไอ้พอสตอนนี้ตัดเลยตัดเลยไอ้พอสตอนนี้ตัดเลยจนกว่าที่จะเจออะไรเด็ดๆตัดเลย
เอ้ยบิ๊ก เราต้องมีสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนดู อุ้ย
ตัดเลยจนกว่าตัดก่อนจนกว่าที่จะมีอะไรน่าพึงพอใจไม่งั้นแบบ จะจะหมดนะ
Super Meat Boy
กูจะถ่ายแล้วก็ตอนที่มัน
นี่มันสถานที่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอ๋อแล้วไปนึกว่าอะไร
โอ้ยเชี่ยแล้ว
นึกว่าคนสิ <laughs> เจอเจออะไร
อะไร
เจออะไรเจออะไร
มึงไปดูดิเจอของดีแน่ไอ้อะมึงไปดูกับกูเหอะไม่
คนดูร้านคนดูร้านคนดูร้านทัวร์คนดูร้าน
ไอ้
ฮัลโหล
มึงมันกูไอ้เหี้ยไม่ไป
ไม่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 วิ่งวิ่ง
ไปเลย
ไอ้บอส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 มันตายแล้วไอ้บอสไอ้บอสมันตายมันทิ้งกล้องไปนะ
ให้ชัว
ทิ้งกล้องได้แต่เราจะไม่มีคนดู
ไอ้ที่กูอยากจะเติม
มันอยู่ไหนวะ
โลบัคเพื่อฟื้นชีวิตเพื่อจะแบบกล้องเนี่ย
มันอยู่ไหนวะกูจะออกกูจะออกไปก็ออก
มันอยู่หน้ายาเลยควายมันอยู่หน้ายาเลยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งบอสอย่าเพิ่งนะเว้ยอย่าเพิ่ง
เปิดเปิดเปิดยานได้
ร้อยมันหนีไปก่อนร้อยมันไปก่อนร้อยมันไปก่อน
เปิด เปิดยานได้มันเข้ามาไม่ได้ควาย
รอรอ อะไรนะ
เปิดยานได้มันเข้ามาไม่ได้ เปิดเลย
บอส
แน่ใจนะ
ใจนะใจนะใจ
เออคุณแน่ใจ
เปิดไม่ได้
กูขอโทษหูฟังออก
บอกดีควาย
บอสเปิดเลยแล้วมัน มันเอาวัดมึงใส่หูฟังเหมือน
แก่นะ
ทำไมมันเหมือนอะไรวะ
เดิมตั้งแต่ใส่หูฟังใส่หูฟังไม่เลยมีเอ้ยมึงใส่หูฟังเร็วรีบๆออกไปนะรีบๆออกไปเอาศพไอ้พอสรีบๆออกไปเอานะโอเคนะโอเคนะ
เอากล้องเอากล้อง
ปิดพอ
หนึ่ง
เอาแค่กล้องพอ
สอง
เอาแค่กล้องเอาแค่กล้องนะเอาแค่กล้อง เย็ดเคแม่งเย็ดเคเอาแค่ก้อนไอ้ควาย
กูก็
มึงเก็บเต็มไม่น่า
มึงหยิบที่ตรวจจับทำไม
ไม่กูหยิบผิดกูหยิบผิดไอ้เหี้ยกูหยิบผิด
ควาย
เออ
ไอ้
อะ กูหยิบผิดไอ้สัตว์กูหยิบผิด
เรียบร้อยไอ้แม่ มึงตัดยาวๆเลยเอาให้มันตัดยาวๆเป็นความผิดของไอ้บอสเอาให้มันตัดยาว
แล้วก็หา
ไอ้
ๆไอ้ไม่บอสวันสุดท้ายแล้วด้วยเราเรามีหวังจบเหตุแค่ที่สถานี
ไม่ไม่ไม่กูหยิบผิดไอ้เหี้ยกูหยิบผิดไอ้สัตว์
มานอนนี่มานอน
มานอนบิ๊กมานอน
ไปนะไปกูกูเดินไม่ได้
ไอ้เหี้ย ถ้ากูไม่หยิบผิดนะไอ้เหี้ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้กันแล้วผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมบอกเลยว่าเป็นคลิปที่มีแต่คอนเทนต์ล้วนๆเลยลาก่อน